สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์เอิร์ทมิกซ์เช่นเคยนะคะ วันนี้ที่ไม่เหมือนเคยก็คือตอนนี้ที่บ้านโรสมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ น้องคนนี้นี่เองนะคะนี่ เป็นน้องแมวตัวใหม่ของบ้านโรสนะคะ คือน้องขนมเข่งค่ะ <laughs> เรามีขนมต้มแล้วตอนนี้เรามีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือน้องขนมเข่งนะคะ มาขนมเข่ง ขนมเข่งซนมากเลยถ้าเทียบกับขนมต้มนะ นี่ อ่ะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวนิดนึงอ่ะนี่นะคะนี่นี่นี่อ่ะอยากดูของได้ได้ได้นี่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 โอเคขนมเข่งนะคะเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านโรสนะคะ นี่ น่าจะตัวผู้นะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตัวเมียแต่พอดูไปดูมาแล้วน่าจะตัวผู้แล้วแหละขนมเข่งเป็นลูกแมวที่หลงมาที่บ้านแฟนของน้องสาวโรสนะคะเขามีแมวหลายตัวแล้วแหละเขาก็เหมือนกับว่า แบ่งมาให้เราเลี้ยงอะไรอย่างนี้แล้วเราเผอิญว่าเราอยากได้แมวเพิ่มด้วยนะคะก็เลยได้น้องขนมเข่งมาซึ่งบอกเลยว่าซนมากเจอขนมต้มครั้งแรกก็คือ <laughs> ขู่ใส่กันกัดกันแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มรักกันแล้วแหละแต่ก็ยังเล่นแรงๆกันอยู่แต่โรสคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติของแมวหรือเปล่าที่แบบว่าเล่นแรงกันอะแต่ว่าหนมต้มตัวโตแล้วหนมต้มอะโตเป็นหนุ่มแล้วไงคะอ้าวว้ายหนมเข่งกัดหนมต้มเป็นหนุ่มแล้วไงคะแล้วหนมเข่งอะยังเป็นแบบลูกแมวตัวน้อยๆอยู่เวลาเล่นกันอะคือเล่นแรงเล่นแรงร้องบ่อย แต่ น้องก็ชอบแหละชอบเล่นกับพี่ <laughs> พี่เล่นแรงแต่ก็ยังชอบนะคะก็เลยต้องแบบพยายามแบบจับห่างๆกันนิดนึงเพราะว่าบางทีก็เล่นแรงเกินไปโอเค หมดช่วงแนะนำสมาชิกใหม่แล้วนะคะค่ะวันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์เอิร์ทมิกซ์เช่นเคยนะคะก็จะมาพูดถึงโมเมนต์ว่าด้วยเรื่องของการทวงเครดิตนั่นเองค่ะก็การทวงเครดิตเนี่ยก็เห็นมาบ้างแล้วแหละสำหรับโมเมนต์พี่เอิร์ธน้องมิกแต่เดือนนี้เดือนมกราเนี่ยก็คือรู้สึกว่าจะถี่เหมือนกันนะในเรื่องของการทวงเครดิต ไม่รู้ว่าการทวงเครดิตที่ใต้รูปเนี่ยจะถือว่าเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอะไรหรือเปล่านะ feel แบบ แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบให้คนอื่นรู้ให้คนอื่นแบบว่าเอ้ย แสดงตัวนิดนึงให้เห็นว่าแบบว่าเป็นคนถ่ายให้นะณโมเมนต์นั้นนะอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็คิดกันไปนะคะก็นั่นแหละ feel เหมือนแบบแปะหัวใจหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แปะหัวใจอันนี้เป็นการแปะ CR ที่แปลว่าเครดิตนั่นเองนะคะอ่ะอย่างที่บอกว่าเดือนนี้ รู้สึกว่าจะมีมาบ่อยนะคะ อย่างล่าสุดก็คือวันที่ 27 มกราคมที่แบบผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ พี่เอิร์ธเขาก็ได้ลงรูปใน IG นะคะ เป็นรูปที่แบบไปที่ทะเลเนาะอ่ะก็ไม่ได้ใส่เครดิตว่าใครถ่ายให้ แต่ว่ามีคนมาทวงเครดิตที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ก็คือ IG Act ของน้องมิกซิลนั่นเองนะคะ ก็ทวงโดยการเขียนว่า CR แล้วก็ question mark แบบรัวๆเลยนะ question mark แบบเยอะมาก CR กับ question mark แบบเยอะมาก พี่เอิร์ธก็มาตอบน้องนะคะ ตอบว่า เครดิตไง แท็กชื่อน้องมิกซ์แล้วก็เขียนว่าเครดิตไงอะไรเงี้ยโรสว่าพี่เอิร์ธน่าจะแกล้งน้องนะ น่าจะแบบกวนๆใส่น้องอะ่ะก็คือทำเป็นเข้าใจว่าน้องมิกมาถามว่า CR แปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่โรสเข้าใจนะเท่าที่อ่านอะแบบทำเป็นแบบอ่ะ CR แปลว่าอะไรเหรอ CR ก็แปลว่าเครดิตไงอะไรอย่างนี้อ่ะก็ น่าจะอย่างนั้นนะ feel เหมือนแบบว่าแหย่น้องแกล้งน้องอะไรประมาณนี้อ่ะนอกจากวันนี้ ก่อนหน้านั้นประมาณครึ่งเดือน ก็ประมาณวันที่ 16 มกราคมนะคะ พี่เอิร์ธเขาก็ได้ลงรูปใน IG เหมือนกัน เป็นรูปที่ใส่ hood สีเทาแล้วนั่งอยู่บนเตียงเตียงหนึ่ง ซึ่งเตียงนี้คุ้นตามากเลย แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะจะใช่เตียงที่อโศกของคอนโดน้องมิกซิลหรือเปล่านะคะ พี่เอิร์ธเขาก็ไม่ได้ติดเครดิตว่าใครเป็นคนถ่ายนะ ใส่แค่เป็นอีโมจิรูปแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโรสคิดว่าน่าจะประมาณว่าสีเดียวกันอะไรอย่างงี้ป่ะ สีเดียวกับชุดเนี้ยเป็นสีเทาๆเหมือนกันอ่ะแต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้ติดเครดิตแต่โรสก็คิด <laughs> ว่าน่าจะเป็นน้องมิกเนี่ยแหละที่ถ่ายให้ เพราะว่าวันนั้นน่ะก็คือวันที่เกิดแฮชแท็กคืนนี้เอิร์ธนอนไหนขึ้นมานะคะ เป็นวันที่ การศึกษามาพาตัวน้องมิกไป แต่ก็ ไม่สำเร็จเท่าไหร่นะ เพราะว่าถึงแม้ว่าการศึกษาจะพาน้องไป พี่ก็ไปหาน้องถึงที่ได้ ก็คือเป็น moment ที่พี่เอิร์ธ feel เหมือนไปนั่งเฝ้าน้องอ่านหนังสือนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้เฝ้าแค่ที่คาเฟ่ที่ร้านน่าจะเป็นร้านกาแฟหรือร้านอะไรสักอย่างนะคะ เขาก็มากันที่ห้องต่อนะคะ เป็นที่คอนโดต่อก็จะเห็นว่าใน IG Story เนี่ย พี่เอิร์ธเนี่ยมาเล่นกับสมหมายก็เลยทำให้เข้าใจว่าอยู่ที่คอนโดน้องมิกแหละ แล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นกับ IG Story ของน้องมิก ในการที่แบบถ่ายแบบซูมหน้าพี่เอิร์ธนะคะ แล้วก็เป็นชุดเดียวกับที่พี่เอิร์ธเอามาลงเป็นภาพเป็นลงเป็นโพสต์รูปใน IG ด้วยนะคะ อันนั้นก็คือมั่นใจมากๆแหละว่าน้องมิกอะ <laughs> มาแล้วหนมตุ้ม นี่ไง อย่ากัดกันนะ <laughs> อย่ากัดกันนะ น้องเขาเล่นกันแรงมากเวลาเจอกันอะไรเงี้ยก็กัดแบบงับๆเลยอะแต่คิดว่าน่าจะเล่นกันนั่นแหละ แต่บางทีก็เล่นแรงเกินไปก็ต้องพยายามคอยห้ามนะคะ แล้วก็ น้องก็ห้าวเหมือนกัน น้องเองก็ห้าวเหมือนกันน้องก็ไม่ได้เรียบร้อย ก็คือแบบงับกันไปกันมานะคะอ่ะกลับมาถึงไหนแล้วเนี่ย เออนั่นแหละเห็นเป็น IG Story นั้นอ่ะก็ทำให้แบบมั่นใจมากว่าน้องมิกเนี่ยแหละ เป็นคนที่ถ่ายภาพให้พี่เอิร์ธนะคะ แล้วก็มั่นใจขึ้นไปอีก เพราะว่าน้องมิกมาทวงเครดิตมาทวง CR ที่ใต้รูปของพี่เอิร์ธเลยนะคะ เขียนว่า CR แล้วก็ question mark 2 อัน อันนี้ก็คือยังเป็น question mark เบาๆ2อันอยู่นะ แต่พี่เอิร์ธก็ไม่ได้มาตอบอะไรนะคะ แต่ก็แค่นี้ก็ชัดมากๆแล้วอะว่าคนที่ถ่ายก็คือน้องมิกนั่นแหละนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่น้องมิกนะคะ ที่แบบมาทวง CR พี่เอิร์ธก่อนหน้านั้นน่ะ วันที่ 8 พฤษภา ก็คือปีที่แล้วนานแล้วเหมือนกันนะ 8 พฤษภาปีที่แล้ว พี่เอิร์ธก็เคยมาทวงเหมือนกันนะคะ เป็นทวงที่ใต้ รูปข้างล่างน้องมิกซ์ถ้าจำไม่ผิดก็คือช่วงนั้นก็มีแซวกันอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเป็นรูปที่น้องมิกเหมือนนั่งกับ อยู่แบบชันเข่าอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละแล้วไม่ได้ติดเครดิตอะไร รู้สึกว่าน้องมิกจะแคปชั่นว่า boy don't cry อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วพี่เอิร์ธเขาก็มาเขียนว่า CR แค่นั้นนะสั้นๆว่า CR ชาวเน็ตเขาก็เลยแบบช่วยเหลือพี่เอิร์ธนะคะ พี่เอิร์ธอยากได้เครดิตใช่ไหม <laughs> ชาวด้อมก็เลยติดเป็น ติดเป็นชื่อพี่เอิร์ธเต็มรูปน้องมิกเลยเต็มตัวน้องมิกเลยให้รู้ไปเลยว่าอ่ะอันนี้นะคะของ The Earth หมายถึงว่าภาพนี้นะคะ The Earth เป็นคนถ่ายอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เป็นมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งในวันนี้นะคะน้องมิกก็ได้ลงรูปสถานที่เดียวกันกับ พี่เอิร์ธที่ลงเป็นที่ทะเลนะคะ ก็คือทะเลเดียวกันนั้นเลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะเราจะเห็นว่าเขาน่าจะไปถ่ายงานกันที่ทะเลแหละเนาะช่วงวันที่ 25 โอเค ช่วงวันที่ 25 หลังจากไลฟ์ของเถาเป่านะคะ ที่เขาไลฟ์คู่กันของเถาเป่ากับมิสทีนเนี่ย ก็จะเห็นแบบ IG Story ของพี่เอิร์ธคือวันที่ 25 มกราคมเนี่ยก็จะเป็นไทม์ไลน์เลยนะ รู้สึกเหมือนเขารายงานเราตลอดว่าเออเขาไปไหนอะไรยังไงเลยอะรู้สึกอย่างนั้นเลยวันที่ 25 มกราคม ก็คือเริ่มจาก IG Story ของพี่เอิร์ธประมาณ 10 โมงก็จะเห็นว่าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นก็จะมีแบบเหมือนทีมงานเขาลงเป็น IG Story ด้วยนะคะ ให้เห็นว่าเออกำลังถ่ายงานกันอยู่ ซึ่ง ก็มีทั้งพี่เอิร์ธน้องมิกอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ก็ในมือพี่เอิร์ธเนี่ยก็น่าจะถือกันแดดของ L'Oreal หรือเปล่าดูทรงแล้วน่าจะถ่าย EMS แล้วก็เป็นไปได้ว่าสปอนเซอร์ในครั้งนี้จะเป็นL'Oreal อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะและหลังจากนั้นนะคะไปบ่ายเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น IG Story ของน้องมิกว่ากำลังนั่งอยู่บนรถตู้จะไปไหนสักที่นึง ตอนนั้นเราก็คิดเอ๊ะเขาจะไปไหน เขามีถ่ายซีรีส์กันอีกเหรอ เห็นถ่ายเสร็จแล้วนะ พินัยกรรมกามเทพถ่ายเสร็จแล้วอ่ะพระจันทร์มันไก่น่าจะยังไม่เปิดกล้องนะอะไรอย่างนี้อ๋อต่อมาก็เห็นจาก IG Story ของน้องมิกด้วย IG Story ของพี่เอิร์ธด้วย แล้วก็รวมถึงรูปที่ลงของพี่เอิร์ธด้วยนะคะ ว่าแบบอ๋อไปต่อกันที่ทะเลอีกนะคะ ก็น่าจะถ่าย EMS นั่นแหละ รอบนี้ก็คือไปถ่ายข้างนอกไปถ่ายกันที่ทะเลอะไรอย่างนี้หรอ รู้สึกเอิร์ธมิกนี่ก็คือแบบ feel แบบไปทะเลกันบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วแบบคือเขาไม่ได้ถ่ายด้วยกัน แต่ก็รู้แหละว่าอยู่ที่เดียวกัน แบบเหมือนอีกคนนึงอยู่หัวเรือ อีกคนนึงอยู่ท้ายเรือ feel เป็นประมาณนั้นเลยนะคะรูปที่มาลงเนี่ยก็คือเป็นรูปเซตนี้นั่นแหละ ก็คือวันเนี้ย น้องมิกก็ได้ลงรูปนะคะ รูปก็แบบ feel แบบเหมือนคนเรียกอะจริงๆอะรูปแบบ feel เหมือนแบบ feel แฟนนะพูดอย่างนี้ได้ไหมรูปแบบมีความ feel แฟนมากอารมณ์เหมือนแบบคนเรียกแล้วแบบว่าหันไปอะไรอย่างนั้นน่าเป็นประมาณนั้นนะรูปที่เห็นนะรูปที่น้องมิกลง ซึ่งไม่ได้ใส่แคปชั่นอะไรใส่แค่อีโมจิเป็นรูปโลก ทุกคนไปเที่ยวทะเลไปทะเลแต่ใส่อีโมจิเป็นรูปโลกแปลว่าอะไร หรือว่านี่ก็คือเครดิตของน้องมิกซ์เป็นเครดิตที่ให้รู้ว่าอ๋อคนที่ถ่ายให้อ่ะก็คือคุณพี่โลกคุณดิเอิร์ธของเรานั่นเองอ่ะก็อาจจะใช่นะคะ ซึ่งพี่บอยต้วนอ่ะเขาก็มาพิมพ์มา mention มาคอมเมนต์อยู่ข้างใต้นะคะว่างงอ่ะ งงอ่ะงงอ่ะงงว่าแบบเอ๊ะทำไมติดอีโมจิรูปโลกอย่างเงี้ยหรออย่างนี้หรือเปล่าอ่ะโรสลืมเล่านิดนึงก็คือตอนที่พี่เอิร์ธลงรูปที่ทะเลอ่ะแล้วน้องมิกมาทวง CR ทวงเครดิตเยอะๆเนี่ยพี่บอยต้วนนะเขาก็มาแซวเหมือนกันเขาบอกว่าใครถ่ายเบอร์ ใครถ่ายเบอร์เขาน่าจะรู้แหละว่าใครถ่ายให้หรือเปล่าแล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่าอะไรนะครับแบบทำเหมือนเป็นไม่ได้ยินอย่างเงี้ยหรอ <laughs> ครั้งนี้พี่บอยต้วนก็มาแบบว่าแซวน้องมิกว่าแบบงงอะอะไรอย่างงี้อ่ะ ก็ เหมือนโรสเห็นในที่ Story Earth Mix นะคะใน Twitter เขาแบบเหมือนกับว่าเอามาลงให้ดูว่าแบบเฮ้ยน้องมิกก็เคยติดเครดิตแบบนี้คาดว่าติดเครดิตนะทุกคนว่าเป็นแบบถ่ายรูปแล้วก็มีรูปโลกอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการติดเครดิตว่าพี่เอิร์ธถ่ายให้หรือเปล่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีอาโรสก็หาดูก็ไปดูที่เป็นในเวยป๋อนะคะในเวยป๋อน้องมิกก็ลงเหมือนกันเป็นรูปที่ถ่ายที่ทะเลเหมือนกันแต่อันนี้น่าจะไปอีกที่หนึ่งนะโรสคิดว่าอันนี้น่าจะไปอีกที่หนึ่งแต่ว่ารูปเนี้ยคือนะที่นั้นอะโรส ถ้าจำไม่ผิดอะโรสรู้สึกว่าเขาไปกับพี่แปะหรือเปล่าแล้วโรสก็เลยคิดว่าน้องมิกก็ไปกับแค่พี่แปะอย่างนี้แต่ว่ารูปนั้นน่ะคือเป็นรูปทะเลแต่ว่าใส่อีโมจิเป็นรูปโลกเหมือนกัน อันนี้ก็คือติดเครดิตว่าพี่เอิร์ธถ่ายหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าพี่เอิร์ธก็ไปด้วยเหมือนกันอย่างนี้หรอเฮ้ยไม่เคยห่างกันเลยอะห่างกันไม่ได้เลยหรอแบบอยู่ด้วยกันแทบจะ ตลอดเวลาเลยรู้สึกอย่างนั้นนะเอิร์ธมิกอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะก็โรสก็ไปหาดู IG Story เอาเก่าๆไปเจอว่าน้องมิกเนี่ยคือแบบ เขาขยันติดเครดิตให้คนอื่นเหมือนกันนะใครถ่ายให้เขาก็ติดเครดิตให้ แทบทุกรูปเลยอะแต่ว่า รูปที่แบบดีเอิร์ธถ่ายให้เนี่ยไม่ติดอะคืออะไรรูปที่ดีเอิร์ธถ่ายให้ไม่ติดจะติดเป็นรูปหลังๆอะรูปที่เหมือนแบบถ่ายไว้นานมากแล้วก่อนหน้านั้นเลยอะนานมากแล้วนั่นอะก็จะมีติดเป็นเครดิตแบบแท็กพี่เอิร์ธไปอยู่นะคะแต่ช่วงหลังๆประมาณช่วงแบบหลังพฤษภาหลังเมษาปีที่แล้วถ้าพี่เอิร์ธถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ติดเครดิตนะทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้ทำไม ว่าเอ๊ะทำไมไม่ติดเครดิตให้พี่แล้วอาจจะคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครถ่ายให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเช่นตอนรูปที่แบบ ที่โปรโมทเสื้อให้พี่อาร์มอะพี่อาร์มอัมแชร์อันนั้นก็ไม่ได้ติดนะก็ไม่ได้ติดเครดิตให้แล้วแต่รูปนั้นอะเป็นห้องพี่เอิร์ธอะเป็นห้องลอนดอนของพี่เอิร์ธอะก็เลยแบบคิดว่ารู้แหละว่าน่าจะเป็นพี่เอิร์ธนี่แหละที่ถ่ายให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับโมเมนต์ว่าด้วยเรื่องของการทวงเครดิตก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไป อย่าตีกันลูก ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมแล้วค่ะรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย <laughs> ขอไปดูแมวก่อนค่ะ